ลงไปขาหนึ่ง เอาลงเลย ไม่ต้องยืดเส้น ว้าย ลงแล้วของ โอ๊ย กล้าลงครึ่งตัวนะคะ เล่น อันนี้เป็นการเล่นน้ำครั้งแรกของน้องนะคะ น้องยังไม่เคยลง โอ๊ย ติด เอ้ย ขาหลังเริ่ม เริ่มตามมา นั่น นั่น พอลงแล้ว <laughs> พินทอง พินทอง ให้ลูกเล่นก่อน แม่ห่วงนะคะ แม่ห่วงหน่อย เออ เอามัดไว้หน่อยนะคะ กลัวเขาวิ่งไป ทั่ว โอ้ <laughs> เอ๊ะ <chuckles> เย้ ฮันแน่ลงแล้ว โอ้ย โอ้ย พอรู้ว่าไม่ลึกเดี๋ยวก็ลง เออ ปินเก่ง สุดยอด หนูอยากเฉิดฉาย ปล่อยไม่ได้นะคะ เพราะว่าในพื้นที่สวนเรามีช้างเยอะ กลัวเขาวิ่งออกไป ไปทั่วนะคะ มันจำกัดด้วยพื้นที่เนาะแม่ เอ้ย <laughs> ยืนขำลูก <chuckles> เออ ลงแล้วเย่ เร็วเร็วเร็ว เออเออ นอนลงนอนลงแล้ว มันไม่ลึกลูก ยังมีกลัวๆอยู่บ้างนะคะ โอ้ย โอ้มีคัตเตอร์บาด เป็นเยอะเหรอคะแม่เป็นเยอะเหรอ ลึกไหม แผลเพิ่งหาย แสดงว่าเป็นเยอะใช่ไหมนี่ หัวสัก มันจะโอ้โอ้โอ้ โอ้ยหัวสัก แหมก็จะยอมลง คุณหนู จ่อยกรี๊ดไหม <chuckles> ไม่อะชอบนะคะ ดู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  แต่ก็เหมือนจะยังกลัวอยู่ แต่ก็ กล้าๆกลัวๆนะคะ แต่ก็ ก็ดูชอบนะแม่นะ หมานไหมคะ หมานไหมวันที่หนึ่งนะหมานไหมคุณแม่ จ่อยไม่ได้เปิดร้านมาสองวันนะคะแม่ควานมีงาน จ่อยไม่กรี๊ดแต่เมื่อวานแม่ควานกรี๊ด <laughs> เออ เท่แท้ท่าน่ะหนู กล้องเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวหนูปรับให้ดูนะคะ เด็กดื้อนี่เวลาคนอาบน้ำให้นี่ชอบมาก โอ๊ย อย่าชน มันจะเจ็บ เออลงเลย นี่ ดูท่าก้าวขา <laughs> คืออัดคลิปกัน เอาเอาเอา ถ้าจะลงกี่โมง อย่าชน เออลงเองเลย ไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจอ่ะหนูลงเอง ใช่ค่ะคุณแม่วาสนา จะเลิกเล่นกี่โมง เดี๋ยวแม่พิน ลงกี่ครั้งละให้ลงหกครั้งเอา นี่ครั้งที่สี่แล้วเอาให้ลงอีกสองครั้ง โอ้โอ้โอ้ เจอหน้าทิมไหมนี่ ดูท่า